นักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนทำนาฬิกาสะกดคำนะคะ นาฬิกาสะกดคำรูปแบบลักษณะจะเหมือนกับ นาฬิกาบวกเลขเลยนะคะ ที่เราทำเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ อันนี้เป็นนาฬิกาสะกดคำคุณครูได้แจ้งให้นักเรียนไประบายสีให้สวยงามแล้วนะคะ ตอนนี้ของคุณครูระบายเรียบร้อย เราก็จะมาตัดกันนะคะ ตัดเพื่อเตรียมที่จะทำเป็นนาฬิกาสะกดคำค่ะ ตอนนี้นะคะ สามารถทำออกมาได้เป็น3ส่วนด้วยกันคือแบบ พยัญชนะตัวสะกดนะคะ มีกอไก่ถึงลอลิงแท่งนี้นะคะ แล้วก็เป็น สระสระอาสระอะสระโอสระไอไม่ม้วนสระอีสระอูสระเอียสระอัว สระอำแล้วก็สระอนะคะ อีกรอบนะคะ เราได้แท่งมาแบบนี้แล้วนะ มีกอไก่พยัญชนะเป็นกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่า บอใบไม้ปอปลาออ่างขอไข่มอม้าลอลิงและสระอา สระอะสระโอสระไอไม่ม้วนสระอีสระอูสระเอียสระอัว สระอำสระอแล้วก็ได้เป็น แท่งหน้าปัดนาฬิกาที่เขียนว่าฝึกสะกดคำนะคะ อันดับต่อมานี่หลังจากเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็จะมาใช้คัตเตอร์นะคะคัตเตอร์กรีดเหมือนเดิมนะคะ จำได้ไหมที่เรากรีดนาฬิกาบวกเลขนะคะ ก็จะกรีดตรงนี้นะคะ กรีดเลยนะ เห็นชัดๆเห็นชัดไหมคะ ปรับนิดนึงนะคะ กรีด ตรงด้านล่างนี้นะคะกรีดตรงกรอบนี้นะคะ กรีด ด้านล่าง ด้านบน ทั้งสองช่องเลยนะคะด้านล่าง ด้านบนก็จะเป็นลักษณะ อย่างนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ เราก็จะนำแท่งเอาแท่งพยัญชนะนะคะ ที่มีกอไก่ถึงลอลิงน่ะ สอดเข้าไปตรงช่องแรกนี่นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ สอดแบบนี้นะคะ สอดนะคะ แล้ว เอาแท่งที่เป็น สระนะคะที่มีสระอาน่ะสอดไปช่องด้าน หลังแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นนาฬิกาสะกดคำ ตอนนี้ได้อย่างนี้ปุ๊บ เหมือนเดิมด้านหลังนี่นะคะ ด้านท้ายนี่มันจะมีอะไรคะ มีช่องว่างขาวๆตรงนี้ ให้ลูกนะคะ เอากาวมาทา ติดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาบลงไปแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ให้เราทากาวนะคะ ทากาว แล้วก็ทาบไปเหมือนเดิม อย่างนี้ก็จะได้นาฬิกาสวยหรู สะกดคำได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ตอเต่าสระโอ ตอโอโต ตอเต่าสระไอ ตอไอไต ตอเต่าสระอี ตออีตี แล้วเราจะนำมาเขียนในเล่มทอทหารนะคะ นำมาเขียนในเล่มทอทหาร เราจะเขียนแล้วนะคะ เอาไปเขียนในเล่มทอทหารที่เราเคยแปะเนี่ย มาเขียน เริ่มจากตรงไหนดีครูขออนุญาตเริ่มที่กอไก่ก่อนนะคะ กอไก่ แป๊บนึงนะคะ เริ่มที่กอไก่ นะคะครูเริ่มที่กอไก่นะคะกอไก่กับสระอาก็จะเป็นกออะไรลูก กออะไรคะข้อหนึ่งก็จะเป็นกออากา กออากาแล้ว หมุนสระก่อนนะก็ไปเป็นกอข้อสองก็เป็นอะไรลูก กออะกะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปข้อต่อไปก็จะเป็นเลื่อนกอไก่สระโอก็เป็นกอโอโก กอไก่สระไอไม้ม้วนก็จะเป็นกอไอไก กอไก่สระอีก็จะเป็นกอ อีกี นักเรียนเลื่อนไปอย่างนี้เรื่อยๆจนหมดตัวสระนะคะ แล้วก็เลื่อนอะไรคะ เลื่อนต่อเป็นเลื่อนพยัญชนะก็เริ่มที่ตัวอะไรคะ จออาจา เริ่มที่สระอาก่อน เราจะเวียนไปอย่างนี้จนหมดนะคะ นักเรียนก็จะได้คำศัพท์เยอะแยะมากมายเอามาเขียนในสมุดนี้นะคะ อันนี้ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นักเรียนเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอาคำศัพท์มาเขียนฝึกอ่านฝึกสะกด และอย่าลืมเอาผลงานมาโชว์ครูด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ